กินแล้วเนี่ยคนดีเขาไปทำอะไรเขาไม่สร้างความเดือดร้อน เขาไม่ไปสร้างความเดือดร้อน แต่ถ้าคนคิดไม่ดีหัวจิตหัวใจไม่มีไฟธรรมะไม่มีธรรมะ กินแล้วมีพละมีกำลังไปทำความชั่วไงเนี่ยเดือดร้อนคนอื่น ไปเดือดร้อนคนอื่น อยู่ไปอยู่ไปก็แก่ไปทุกวัน ไม่ใช่แก่ ทุกวันนะวันหนึ่งก็แก่ไปชั่วโมงเนี้ยก็ได้มาเท่ากันเวลาก็ได้มาเท่ากัน แต่ที่สุดของมันกว่าจะเจอกันทีนี้ จนผมเปลี่ยนสีแล้ว ก็ต้องย้อนอดีตกลับไปอย่างเป็นต้น ย้อนกลับไป ทบทวน โอ้ตอนนั้น เรายังเป็นเด็กเลย ถ้าพูดถึงตามลำดับชีวิตของคนเรา เสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้มาแล้ว ใช่ไหมล่ะไม่ได้ติดตัวมา แล้วก็อาศัยพ่ออาศัยแม่ เลี้ยงดูเรามา เขาเรียกว่าดูด